セルピ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง Sailorb Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์โรแมนติกแฟนตาซีให้สักครู่อย่างเรื่อง The Eighth Day of a Week วันที่ แปด ของสัปดาห์ จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวตุ้ยหนุยที่ถูกกลั่นแกล้งและบูลลี่มาโดยตลอด ได้พบเจอกับกำไลวิเศษที่สามารถทำให้เธอมีโลกของตัวเอง ราวกับเป็นอีกหนึ่งวันที่เพิ่มขึ้นมาในสัปดาห์ ความชุลมุนสุดปั่นป่วนจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลยหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วน ไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกัน หากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กัน ก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับเจียงวูเด็กสาวตุ้ยนุ้ยแสนธรรมดาที่กำลังวาดรูปผู้ชายคนหนึ่งราวกับว่าเธอแอบชอบเขาอย่างใจจดใจจ่อเจียงหวูเป็นเด็กชั้นม ห้า ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เธอมักหลับในห้องเรียน และถูกครูเพ่งเล็งจนได้กลายเป็นตัวตลกของทุกคน ซึ่งโดยเหตุนี้มันก็ทำให้เด็กสาวโดนเพื่อนๆคอยกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำ ที่บ้านแม่ของเจียงหวูเป็นสาวสวยหน้าตาดี เธอคาดหวังให้ลูกสาวไม่เอาไหน คอยพัฒนาตัวเอง และอยากให้ลูกลดน้ำหนัก เพื่อที่จะได้ดูดีเหมือนกับคนอื่นเสียบ้าง แต่เด็กสาวที่ไม่ชอบถูกบังคับ ก็มักต่อต้านแม่ของเธออยู่เสมอด้วยเช่นกัน เจียงหวูมาโรงเรียนทุกเช้าด้วยจักรยานคู่ใจ และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือการแวะซื้อขนมที่ร้านค้าหน้าโรงเรียนเจ้าประจำ ซึ่งเธอก็ดูจะสนิทสนมกับพ่อค้าเป็นอย่างมาก เด็กสาวตุ้ยนุ้ยแอบชอบวู่เป่ยหนุ่มหล่อนิสัยดีและเรียนเก่ง เขาคือชายคนเดียวกันกับในภาพที่เธอวาดเอาไว้ และในทุกวันก่อนเข้าเรียน เจียงหวูก็มักจะคอยมาแอบดูชายหนุ่ม ผ่านช่องหน้าต่างบานเล็กที่หน้าห้องเรียนอีกด้วยถึงแม้จะเป็นเด็กสาวตุ้ยนุ้ยที่ไม่ได้รับความนิยม แถมยังถูกบูลลี่อยู่บ่อยครั้ง ความฝันของเจียงหวูก็คือการได้เป็นประธานนักเรียนที่มีชื่อเสียง ดังนั้นเธอจึงได้ลงสมัครเลือกตั้งของโรงเรียน โดยมีคู่แข่งคนสำคัญอย่างโจอี สาวสวยสุดป๊อปขวัญใจทุกคน ที่ต่างก็รู้กันดีว่าไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะเธอได้เจียงหวูจึงได้พยายามออกหาเสียงด้วยตัวเอง เพื่อเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนๆช่วยโหวตให้ แต่สุดท้ายก็ถูกตอบกลับด้วยการกลั่นแกล้ง โดยเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่ง ที่ได้คว้ากระเป๋าเป้ของเธอ โยนขึ้นไปบนต้นไม้นอกโรงเรียน เด็กสาววิ่งอ้อนวอนปีนตามขึ้นไปด้วยความร้อนใจ ก่อนที่จะพลัดตกลงมาท่ามกลางสายตาของเพื่อนทุกคน ที่ได้มองเข้ามาด้วยความเห็นใจ แต่ก็ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเธอเลยสักคนไม่นานคะแนนเสียงของเจียงหวูก็เริ่มมีคนสนใจ เธอได้คะแนนสงสารเพิ่มมาเป็น ยี่สิบ คะแนน ติดอยู่อันดับ ห้า ของชาร์ต ซึ่งมันก็ห่างไกลที่หนึ่งของโจอี้เป็นอย่างมาก แต่เมื่อสาวป๊อปได้เห็นเช่นนั้น เธอก็แสดงท่าทางไม่พอใจขึ้นมาทันที จากการที่เธอไม่อยากให้ทุกคนให้ความสนใจหรือสงสารเจียงหวูนั่นเอง จากนั้นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของสาวป๊อปก็ได้วางแผนที่จะดิสเครดิตเจียงหวูโดยการแกล้งทำกระเป๋าเงินหาย ซึ่งแท้จริงแล้ว เธอได้เอาไปซ่อนไว้ในกระเป๋าเป้ของสาวอ้วน และได้ขอให้ครูช่วยตรวจดูในระหว่างคาบเรียน จากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน เมื่อครูได้เห็นกระเป๋าเงินที่หายไป อยู่ในกระเป๋าเป้ของเจียงวูเขาก็ได้ขอตัดสิทธิ์เลือกตั้งของเธอในทันทีต่อให้เจียงวูจะพยายามอธิบายและไม่รู้เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามในเย็นวันนั้นสาวตุ้ยนุ้ยที่ซาวซอยก็ได้มานั่งอมทุกข์อยู่ที่ป้ายรถเมล์ด้วยท่าทางหมดหวังในชีวิตเธอไม่รู้จะต้องทำอย่างไรต่อไปดีเพราะไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เธอพูดเลยสักคนจังหวะเดียวกันป้าเก็บของเก่าคนหนึ่งก็ได้เข็นจักรยานมาล้มต่อหน้าเธอเด็กสาวเดินเข้าไปประคองด้วยความเป็นห่วงแต่แล้วจู่ๆป้าก็แสดงสีหน้าเหมือนมีอะไรบางอย่างก่อนจะพูดบอกถึงความทุกข์ที่เจียงวูกำลังเผชิญราวกับตาเห็นพร้อมแนะนำให้เด็กสาวกลับบ้านทำใจให้สบายและทุกอย่างจะคลี่คลายจากนั้นป้าก็เดินจากไปทิ้งให้เจียงวูประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอไม่แน่ใจกับคำพูดของป้าและยังสงสัยว่าป้าอาจจะกำลังสะกดรอยตามเธออยู่ก็เป็นได้เช้าวันถัดมาเด็กสาวตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเรียกปลุกของแม่และได้พบว่าในตอนนี้ตัวเองกำลังจะได้ไปโรงเรียนสายและขณะที่กำลังเร่งแต่งตัวเธอก็ได้เหลือบไปเห็นกำไลรูปร่างประหลาดวางอยู่ที่โต๊ะซึ่งเจียงวูก็ได้หยิบมันขึ้นมาใส่ด้วยความคิดว่าแม่อาจจะเป็นคนซื้อมาให้ก่อนที่เธอจะได้เผลอลูบอัญมณีตรงกลางเปิดสวิตช์ของมันอย่างไม่ได้ตั้งใจและเมื่อลงมาข้างล่างเด็กสาวก็ไม่ได้พบกับแม่แต่เธอก็ดันคิดไปว่าแม่อาจจะออกไปข้างนอกเลยไม่ได้เอะใจกับเรื่องนี้แต่หลังจากปั่นจักรยานออกมาเพื่อไปโรงเรียนเจียงวูก็เริ่มสังเกตเห็นว่าบริเวณรอบข้างไม่มีผู้คนเลยถึงแม้ข้าวของหรือจักรยานของพวกเขายังจอดอยู่มากมายก็ตามเธอมาถึงโรงเรียนที่ว่างเปล่าด้วยความสงสัยมันเป็นวันหยุดหรือตัวเองกำลังพลาดอะไรไปหรือไม่ขณะที่กำลังเดินสำรวจไปทั่วโรงเรียนเจียงวูก็ได้พบกับจักรยานของเพื่อนในกลุ่มสาวป๊อปที่ได้กลั่นแกล้งเรื่องกระเป๋าเงินเมื่อคราวก่อนจอดอยู่ที่สนามเข้าโดยบังเอิญซึ่งเธอก็คิดแผลงๆโดยการนำมันมัดกับเชือกและดึงแขวนไว้บนแป้นบาสเกตบอลราวกับเป็นการแก้แค้นเล็กๆที่อยากจะทำมานานแล้วไม่นานเด็กสาวก็เริ่มสนุกกับโลกของตัวเองเธอทำทุกอย่างที่อยากทำในโรงเรียนมากมายและเมื่อกลับมาที่บ้านเจียงวูก็ได้กินขนมทุกอย่างที่แม่เคยสั่งห้ามจนหมดตู้เธอดูสบายใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ทำตามใจตัวเองโดยที่ไม่มีใครคอยเข้ามาวุ่นวายหรือพูดจาไม่ดีด้วยก่อนที่ความเหนื่อยล้าจะเข้ามาเล่นงานและผล็อยหลับไปเช้าวันถัดมาแม่ได้เข้ามาเรียกลูกสาวไปโรงเรียนเหมือนอย่างทุกวันซึ่งเธอก็ได้เห็นสภาพของเจียงวูที่นอนอยู่บนเตียงพร้อมกับถุงขนมมากมายจนน่าโมโหซึ่งแม่ก็ไม่รอช้าที่จะตะโกนด่าทอลูกสาวในทันทีทำให้เจียงวูสะดุ้งสุดตัวพร้อมกับความงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ไม่น้อยในตอนนี้แม่กลับมาแล้วหรือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะเป็นความฝันจากการกินเยอะเกินไปก็เท่านั้นแต่เมื่อมาถึงโรงเรียนเด็กสาวกลับพบว่าทุกอย่างที่ทำเอาไว้มันยังคงอยู่เช่นเดิมเพิ่มเติมคือผู้คนที่กลับมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการกินขนมในร้านประจำหน้าโรงเรียนที่ในตอนนี้เจ้าของร้านก็กำลังวุ่นวายกับการหาของที่หายไปยังไม่ทราบสาเหตุหรือการที่จู่ๆเพื่อนของสาวป๊อปก็ได้ไปนั่งโผล่อยู่บนแป้นบาสพร้อมจักรยานที่เหล่าเพื่อนๆก็กำลังหาทางพาเธอลงมา เจียงหวูที่เริ่มสับสนก็ไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเพราะถ้าหากมันเป็นเรื่องของเมื่อวานวันนี้ก็ควรจะเป็นวันถัดไปแต่เธอดันพบว่าวันนี้คือวันเดียวกันกับเมื่อวานเด็กสาวเริ่มตื่นตระหนกอีกครั้งมันไม่ใช่ความฝันอย่างที่คิดเอาไว้และยังไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่อีกด้วยหลังเลิกเรียนเด็กสาวได้นำเรื่องประหลาดไปบอกกับแม่ของเธอแต่แม่ก็ไม่เชื่อกับสิ่งที่ได้ยินแถมยังคิดว่าลูกสาวอาจจะกินมากเกินไปก่อนที่แม่จะไล่ให้ไปอ่านหนังสือที่ห้องและเมื่อเจียงหวูได้เข้ามาอย่างห้องนอนของตัวเองเธอกลับต้องประหลาดใจเพราะในตอนนี้ป้าเก็บของเก่าได้มานั่งรอเธออยู่ในนั้นเด็กสาวที่ทำตัวไม่ถูกจึงได้พยายามคว้าของมาป้องกันตัวโดยที่ป้าก็ไม่ได้สนใจใดๆและเริ่มพูดถึงกำไลที่มีพลังวิเศษเจียงหวูหยุดชะงักด้วยความสงสัยซึ่งป้าก็ได้บอกต่อไปว่ากำไลนี้จะให้เวลากับผู้ครอบครองเพิ่มมาอีกหนึ่งวันเปรียบเสมือนวันที่แปดของสัปดาห์โดยที่ในหนึ่งวันนั้นเราสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ตามต้องการแต่ในทุกๆการเปลี่ยนแปลงของไทม์ไลน์ก็จะส่งผลต่อชีวิตจริงในปัจจุบันด้วยเช่นกันดังนั้นหากคิดจะทำอะไรในวันพิเศษที่ได้เพิ่มมาก็ต้องคิดให้ดีและรอบคอบเพราะมีเพียงคนที่มีกำไลเท่านั้นถึงจะสามารถควบคุมมันได้จากนั้นป้าก็ได้มอบหยิบกำไลที่วางอยู่ให้กับเด็กสาวก่อนที่จะหายตัวไปอย่างปริศนาอีกครั้งไม่นานเจียงหวูที่อยากทดสอบกำไลวิเศษก็ได้ตัดสินใจใช้มันเธอได้ลูบมันไปหนึ่งทีเพื่อเปิดสวิตช์พาตัวเองไปอย่างโลกส่วนตัวและเข้าไปอย่างห้องของวูเป่ยชายหนุ่มที่เธอแอบชอบก่อนจะเขียนโน้ตเพื่อแสดงตัวทำความรู้จักกับเขาโดยการตั้งนามปากกาว่านางฟ้าซึ่งในตอนแรกวูเป่ยที่ได้เห็นโน้ตนี้ในห้องนอนของตัวเองก็ได้คิดว่าอาจจะมีคนเข้ามากลั่นแกล้งแต่เมื่อได้ลองเขียนตอบกลับอยู่หลายครั้งเขาก็ได้เห็นว่าเธอพยายามพูดคุยกับเขาจริงๆและนับตั้งแต่นั้นทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนทางข้อความมาโดยตลอดซึ่งชายหนุ่มก็ไม่รู้ว่าตัวจริงของนางฟ้าคือใครกันแน่หลังจากนั้นไม่นานเจียงหวูที่อยากพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเองก็ได้เข้ามาหาครูที่ปรึกษาเพื่อพูดอธิบายถึงเรื่องกระเป๋าเงินเมื่อคราวก่อนและอยากให้ครูแก้ข่าวนี้ให้กับเธอโดยการอ้างว่าช่วงนี้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่โรงเรียนจากข้าวของที่ถูกย้ายไปมาอย่างปริศนาซึ่งในตอนแรกครูก็ได้กล่าวปฏิเสธที่จะช่วยเพราะเหตุผลของเด็กสาวที่เหลือเชื่อเกินไปแถมครูก็ยังแสดงท่าทางไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้จากนั้นครูก็ได้พูดประชดประชันว่าถ้าหากโต๊ะทำงานของเขาหายไปอยู่หน้าห้องน้ำได้เมื่อไหร่เขาก็จะยอมทำตามคำขอนี้จากเธอส่วนเจียงหูที่ได้ฟังเช่นนั้นจึงได้จัดให้ตามคำขอไปในทันทีซึ่งเมื่อครูได้รู้ตัวอีกทีเขาก็นั่งอยู่บนโต๊ะทำงานหน้าห้องน้ำไปเสียแล้วและเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้ครูไม่สามารถหาคำตอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้และจำเป็นต้องทำตามคำพูดของตัวเองซึ่งมันก็ทำให้เจียงหวูได้รอดพ้นจากข้อกล่าวหาไปโดยปริยายระหว่างนี้เด็กสาวตุ้ยหนุยก็ยังคงเขียนข้อความติดต่อกับวูเปยอยู่เสมอพวกเขาพูดคุยกันได้อย่างถูกคอจนเขาเองก็อยากพบเจอเธอสักครั้งแต่เจียงหวูที่ยังไม่พร้อมด้วยรูปร่างหน้าตาที่ยังไม่มั่นใจของตัวเองก็ไม่ได้ให้คำตอบนี้แต่อย่างใด ขณะเดียวกันเจียงหวูก็ได้รับรู้ความกังวลของชายหนุ่มที่ในตอนนี้เขาจะต้องทำการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างโรงเรียนแต่มันก็ใกล้กับวันสอบทำให้เขาไม่สามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างเต็มที่แต่แล้วในขณะที่เจียงหวูกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำเธอก็เผลอเดินชนกับครูธุรการที่เดินผ่านมาเข้าอย่างจังทำให้เด็กสาวได้บังเอิญเห็นเอกสารวันหยุดที่ยังไม่ถูกอนุมัติจากครูใหญ่ซึ่งเธอก็คิดไอเดียบางอย่างขึ้นมาได้เจียงหวูได้ทำการลูบกำไลเพื่อเปลี่ยนไปอยู่อีกโลกหนึ่งก่อนจะเข้าไปพิมพ์เอกสารอนุมัติด้วยตัวเองและนำไปแจกจ่ายหน้าชั้นเรียนของทุกห้องมันคือประกาศวันหยุดช่วงปิดเทอมสั้นๆที่มีระยะเวลาสิบเอ็ดวันซึ่งครูทุกคนก็งุนงงกับสิ่งที่ได้เห็นแต่เมื่อมีตราประทับอนุมัติจากครูใหญ่พวกเขาก็ได้นำเรื่องนี้แจ้งกับนักเรียนให้ได้รู้ทันทีทำให้เหล่านักเรียนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากส่วนสาเหตุที่เจียงหวูต้องทำเช่นนี้ก็เพื่อที่วู่เป่ยจะได้ทำการแข่งขันกีฬาได้อย่างเต็มที่นั่นเองเมื่อวันแข่งฟุตบอลกระชับมิตรมาถึงดูเหมือนทีมของชายหนุ่มก็จะเล่นได้ไม่ค่อยดีนักจากการที่ทีมคู่แข่งเป็นโรงเรียนกีฬาที่เก่งพอควรและเมื่อเจียงหวูได้เห็นสีหน้าเป็นกังวลของชายหนุ่มที่แอบชอบเธอก็ได้ตัดสินใจลูบกำไลวาร์ปไปยังอีกโลกหนึ่งเพื่อทำการช่วยให้ทีมของโรงเรียนและวู่เป่ยได้เล่นฟุตบอลกันได้อย่างราบรื่นจนสามารถเอาชนะมาได้ราวกับมีปาฏิหาริย์ไม่นานครูใหญ่ที่สงสัยว่าทำไมนักเรียนของเขาถึงไม่ได้มาโรงเรียนก็ได้รับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นจากครูธุรการทำให้ครูใหญ่จึงได้ออกคำสั่งเรียกให้เด็กๆกลับมาเรียนตามเดิมและไม่กี่วันก็ถึงการสอบซึ่งเจียงหวูก็เคร่งเครียดเป็นอย่างมากส่วนวูเป่ยที่เรียนเก่งอยู่แล้วก็ไม่ได้แสดงท่าทางเป็นกังวลแต่อย่างใดและเมื่อเด็กสาวเริ่มจวนตัวเธอก็ใช้ที่พึ่งสุดท้ายโดยการลูบกำไลวิเศษเข้าไปลอกข้อสอบของชายหนุ่มในทันทีและผลที่ได้กลับกลายเป็นว่าเจียงหวูสอบได้คะแนนดีที่สุดของโรงเรียนเธอแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเองเพราะสิ่งที่ทำลงไปเพียงเพื่อต้องการแค่ผ่านเท่านั้นแถมยังทำคะแนนได้มากกว่าวู่เป่ยถึงหนึ่งคะแนนอีกด้วยหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เจียงหวูก็ได้กลายเป็นที่ยอมรับของเหล่าเพื่อนทุกคนไปในทันทีเธอเป็นที่ชื่นชมของครูและยังถูกจับกลุ่มให้อยู่กับวู่เป่ยซึ่งมันก็ทำให้เด็กสาวมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับหนุ่มที่แอบชอบแล้วจริงๆจังหวะเดียวกันโจอี้สาวป๊อปที่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างก็ได้เข้ามาพูดคุยกับวู่เป่ยเพื่อแสดงความสนิทสนมให้เจียงหวูรู้จักเจียมตัวแต่แล้วสาวป๊อปก็ได้เห็นว่าทั้งสองสนิทกันได้อย่างรวดเร็วจนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองทำให้เธอก็แอบหมั่นไส้สาวอ้วนขึ้นมาเล็กๆด้วยเช่นกันระหว่างที่กำลังอ่านหนังสือกับวูเป่ยในห้องสมุดจู่ๆก็มีเพื่อนนักเรียนคนหนึ่งได้เข้ามาขอร้องให้ชายหนุ่มช่วยสอนการบ้านให้กับเธอวูเป่ยจึงได้ใช้โอกาสนี้เสนอเจียงหวูให้กับเพื่อนคนนั้นจากผลการสอบที่เธอได้คะแนนมากกว่าและอยากให้สาวอ้วนได้มีเพื่อนใหม่ดูบ้าง ซึ่งมันก็ทำให้งานเข้าเจียงวูไปในทันที เธอไม่สามารถตอบคำถามให้กับเพื่อนได้ จากนั้นเด็กสาวที่ตื่นตระหนกก็ได้ตัดสินใจพึ่งกำไลวิเศษของตัวเองเพื่อกลับไปตั้งหลัก เธอได้ลองไปค้นหาเอกสารในห้องพักครู จนได้เจอกับหนังสือเฉลยแบบฝึกหัด ซึ่งเธอก็ได้นำข้อมูลที่ได้มาตอบคำถามให้กับเพื่อนในช่วงเวลาปัจจุบัน และความเก่งกาจของเจียงวูในครั้งนี้ มันก็ดึงดูดให้เพื่อนทุกคนได้เข้ามาขอให้เธอช่วยสอนการบ้านกันอย่างล้นหลาม จนเธอก็แทบจะหนีออกมาไม่ทันในการทดสอบสมรรถภาพของวิชาพละ เจียงหวูที่ไม่อยากแพ้ในรายการวิ่ง ก็ได้เอาชนะด้วยการใช้กำไลวิเศษของตัวเอง โดยที่ไม่รู้เลยว่าเพื่อนในกลุ่มสาวป๊อปได้อัดคลิปนี้เอาไว้อีกด้วย และเมื่อโจอี้กับเพื่อนได้เห็นคลิปที่ถ่ายมา พวกเธอก็ได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของสาวอ้วนที่ได้ลูบกำไลและเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วระหว่างนั้นเจียงหวูที่คอยเขียนข้อความส่งให้กับชายหนุ่มก็ไม่สามารถทนความรู้สึกของตัวเองได้ไหวอีกต่อไป เธอได้เขียนสารภาพบอกกับวู่เป่ยว่าแท้จริงแล้วตัวเองคือหนึ่งในเพื่อนร่วมชั้นของเขา และมันก็ยิ่งทำให้ชายหนุ่มอยากพบกับเธอมากขึ้นไปอีก ซึ่งสุดท้ายสาวอ้วนก็ได้รวบรวมความกล้ายอมตอบรับนัดเจอกับเขา โดยการบอกเพียงว่าตัวเองจะสวมชุดเดรสสีขาวไปรอเขาที่สวนสาธารณะในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ใกล้จะมาถึงนี้อีกด้วยจากนั้นเจียงหูที่ตื่นเต้นก็ได้ตัดสินใจทุบกระปุกออมสินเพื่อออกไปหาซื้อชุดแสนสวยหวังจะสร้างความประทับใจแรกให้กับชายหนุ่มซึ่งเธอก็ได้พบเจอกับชุดที่ต้องการในร้านเสื้อผ้าแฟชั่นแห่งหนึ่งเด็กสาวสวมมันได้อย่างพอดีแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะเดรสตัวนี้มีราคาแพงเกินไปแถมเจ้าของร้านก็ไม่ใจดีพอที่จะลดให้ทำให้เจียงวูจึงได้ตัดสินใจที่จะลูบกำไลวิเศษอีกครั้งก่อนจะขอยืมชุดเดรสสีขาวที่ใส่กระเป๋าออกมาด้วยความรู้สึกผิดเป็นในๆที่โรงเรียนหลังจากหมดวิชาพละขณะที่เจียงวูกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องแต่งตัวสาวป๊อปกับเพื่อนก็ใช้โอกาสนี้ขโมยกำไลวิเศษออกมาจากล็อกเกอร์แต่เมื่อพวกเธอได้ลองสวมใส่และลูบมันตามเจียงวูที่เห็นในคลิปก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นมาเลยแม้แต่น้อยโจอีที่หัวเสียและไม่อยากมือเปล่ากลับไปจึงได้ไปยังห้องเรียนและเริ่มค้นกระเป๋าของสาวอ้วนเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งเธอก็ได้เห็นจดหมายที่พูดโต้ตอบกับวูเป่ยที่เจียงวูได้แอบเก็บเอาไว้ในสมุดเรียนแถมยังได้ล่วงรู้ความลับที่พวกเขานัดเจอกันทำให้โจอีได้เกิดความคิดบางอย่างขึ้นมาทันทีและเมื่อกำไลวิเศษไม่ได้มีผลอะไรกับเธอสาวป๊อปจึงได้ถอดมันทิ้งลงถังขยะและสรุปกับเพื่อนว่ามันเป็นเพียงเครื่องรางธรรมดาก็เท่านั้นส่วนเจียงวูที่ออกตามหากำไลมาตลอดทั้งคืนและไม่มีมันใส่อีกต่อไปก็เกิดเสียศูนย์ขาดความเชื่อมั่นไปโดยปริยายและในวันถัดมาเจียงวูก็ถูกเรียกผู้ปกครองซึ่งแม่ก็ได้มาหาลูกสาวที่โรงเรียนด้วยความร้อนใจพวกเธอไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรแต่แล้วไม่นานเจ้าของร้านเสื้อผ้าแฟชั่นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับข้อกล่าวหาที่สงสัยว่าเจียงวูอาจจะขโมยชุดที่ร้านของเธอไปเมื่อคืนก่อนซึ่งแม่ที่ไม่เชื่อก็พยายามพูดปกป้องลูกสาวแต่ท่าทางประหม่าของเจียงวูมันก็ทำให้แม่ได้ดึงแย่งกระเป๋าเป้ของเธอออกมาจนได้เจอกับหลักฐานคาตา และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้แม่รู้สึกโกรธลูกสาวเป็นอย่างมาก เธอพลั้งมือตบไปที่หน้าของลูกด้วยความผิดหวัง จากนั้นพวกผู้ใหญ่ก็เริ่มประณามพฤติกรรมของเจียงวูซึ่งเด็กสาวที่ไม่สามารถหาข้อแก้ตัวใดๆได้ ก็ได้วิ่งหนีออกมาทั้งน้ำตาด้วยความเสียใจ และข่าวเรื่องนี้ก็ถูกแพร่ไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆต่างเข้ามากลั่นแกล้ง และรุมประณามกับสิ่งที่เจียงวูได้ทำลงไป ในตอนนี้เด็กสาวคิดถึงโลกวิเศษของตัวเองเป็นอย่างมาก เธออยากจะหนีไปให้ไกล แต่ก็ไม่สามารถทำมันได้ นอกจากยอมรับความจริง ในเย็นวันนั้นเจียงหวูที่เคว้งคว้าง ก็ได้บังเอิญเจอกับกำไลวิเศษที่รถเก็บขยะได้ทำหล่นเอาไว้ นับว่าเป็นโชคชะตาของเธอที่ได้ผูกติดไว้กับมัน จากนั้นเด็กสาวก็ได้ตัดสินใจลูบกำไลเพื่อหนีไปอยู่โลกของตัวเอง เธอได้เข้าไปนอนอย่างโกดังเก่าแห่งหนึ่ง ในขณะที่วู่เป่ยได้รับรู้เรื่องข่าวลือของเจียงหวูเขาก็รู้สึกผิดหวังและแอบสงสารเธออยู่ไม่น้อย ส่วนแม่ที่ไม่รู้ว่าลูกสาวนี้หายไปไหน ก็พยายามโทรติดต่อทุกคนที่รู้จัก และเริ่มออกตามหาเจียงหวูด้วยความร้อนใจด้วยเช่นกัน และเมื่อวันนัดเจอกับชายหนุ่มมาถึง เจียงหวูที่ไม่อยากปิดบังอีกต่อไป ก็มีความตั้งใจที่จะมาบอกความจริงกับวู่เป่ย แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องหยุดลง เมื่อภาพข้างหน้าได้เผยให้เห็นโจอี สาวป๊อปที่ได้ล่วงรู้ความลับมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเธอก็ได้แฝงสวมชุดเดรสสีขาวมาพบเจอกับวู่เป่ย พร้อมกับคำแอบอ้าง ว่าเธอคือเจ้าของนามปากกานางฟ้า ซึ่งในตอนแรกชายหนุ่มก็แทบจะไม่เชื่อสายตา แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากเขากับหญิงสาวปริศนา มันจึงทำให้วู่เป่ยได้เชื่อเรื่องนี้ไปอย่างง่ายดาย ส่วนเจียงหูที่แอบมองอยู่ และไม่สามารถทำอะไรได้ ก็ได้จากออกมาด้วยความเสียใจ เธอได้ลูบกำไลวิเศษ เข้าไปหาของกินในซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อย้อมใจ แต่ก็ได้เหลือบไปเห็นประกาศตามหาตัวของเธอ ที่แม่ได้มาติดเอาไว้หน้าแคชเชียร์ มันก็ยิ่งทำให้เจียงหูรู้สึกผิด และไม่กล้ากลับไปสู้หน้าแม่ของตัวเองอีกเลยหนึ่งปีผ่านไป เจียงหวูกลายเป็นคนเร่ร่อนและเก็บขวดขาย เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าอาหารไปวันๆ เธอได้เลิกนิสัยเดิมแล้ว ที่มักหาของฟรีในโลกวิเศษ แต่ก็ยังแอบหลบซ่อนอยู่ในนั้น เพื่อไม่ให้ใครตามหาตัวของเธอเจอได้ ไม่นานเด็กสาวที่สมซอ ก็บังเอิญพบเจอกับป้าเก็บของเก่าอีกครั้ง ซึ่งเธอก็ได้ถอดกำไลส่งคืนให้กับป้า พร้อมคำกล่าวยอมรับชะตากรรมอย่างตัดพ้อ เจียงหวูได้เรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเองจากมันมามากมาย แต่ป้าก็ไม่ได้รับมันคืนมาแต่อย่างใด ก่อนที่จะกล่าวสอนว่าแท้จริงแล้วกำไลไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือจิตใจที่อยู่ด้านในต่างหากที่เด็กสาวต้องเรียนรู้การใช้โลกวันที่แปดของตัวเอง เพื่อไม่เข้าไปทำลายชีวิตของคนอื่น จากนั้นป้าก็ได้แนะนำให้เจียงวูกลับบ้าน และทุกอย่างจะคลี่คลาย เด็กสาวที่ไม่มีข้อโต้แย้งจึงได้ทำตามคำขอนี้ หลังจากหนึ่งปีที่ห่างหายและสิ้นหวัง ข้าวของทุกอย่างยังคงวางอยู่ที่เดิมเพื่อรอการกลับมาของเธอ และเมื่อแม่ได้เห็นลูกสาวอีกครั้ง เธอก็รู้สึกประหลาดใจและช็อกเป็นอย่างมาก ดวงตาของแม่เบิกโพลงไปด้วยน้ำตา เรื่องที่เคยโกรธเคืองได้หายไปหมดสิ้น ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้ลูกกลับคืนมาอีกแล้ว เจียงหวูวิ่งเข้าไปโอบกอดแม่ทั้งน้ำตา สองแม่ลูกแสดงความดีใจราวกับฝันที่พวกเขาได้มีโอกาสแก้ตัวให้กันใหม่อีกครั้งและดูเหมือนในครั้งนี้ทั้งสองจะเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีไม่นานเจียงวูก็ได้กลับไปเรียนในตอนนี้เธอจะต้องอยู่กับรุ่นน้องม ห้าส่วนเพื่อนๆรุ่นเดียวกันก็ได้ขึ้นชั้นม หกกันไปหมดแล้วและถึงแม้จะได้เรียนอยู่กับรุ่นน้องสาวอ้วนก็ยังคงถูกปฏิบัติเช่นเดิมทุกคนต่างพากันล้อเลียนเธออย่างสนุกปากแถมตอนให้เธอไปนั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะมุมด้านหลังสุดของห้องอีกด้วยซึ่งเจียงวูที่ไม่อยากซ้ำรอยเดิมก็จำใจที่จะต้องอดทนแต่ด้วยความคิดที่อยากพิสูจน์ตัวเองก็ทำให้เธอได้ตัดสินใจใช้กำไลเพื่อแก้ไขปัญหาอีกครั้งโดยการใช้เวลาในโลกส่วนตัวเริ่มออกวิ่งด้วยความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากเธอทำเช่นนี้ในทุกๆวันอย่างที่ไม่สนใจใครอีกต่อไปแต่แล้วระหว่างที่กำลังทำการบ้านด้วยสมุดเก่าที่มีอยู่เจียงวูก็ได้พบกับจดหมายที่เคยพูดคุยกับวูเป่ยทำให้เธอเริ่มกลับมาคิดถึงเขาอีกครั้งซึ่งมันก็ได้นำพาให้เธอได้ใช้กำไลแอบไปหาชายหนุ่มที่ห้องและได้ไปสะดุดตากับกำแพงที่เต็มไปด้วยข้อความต่างๆที่เขาได้เขียนถึงเธอไว้มากมายวูเป่ยยังคงคิดถึงเธอและรู้ดีว่าสาวป๊อปไม่ใช่นางฟ้าของเขาซึ่งเรื่องนี้มันก็กลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เจียงวูเกิดความตั้งใจที่จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นสาวอ้วนใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโลกวันที่แปดเพื่อออกกำลังกายวันแล้ววันเล่าซ้ำไปซ้ำมาจนสุดท้ายผลลัพธ์ก็ได้เกิดขึ้นกับเธอจากเจียงวูสาวตุ้ยหนุยก็ได้กลายเป็นสาวสวยหุ่นเพรียวที่ใครต่อใครก็ต่างพากันให้ความสนใจแม้กระทั่งกับเพื่อนๆของวูเป่ยที่ได้เห็นเธอวิ่งผ่านมาพวกเขาก็ดันคิดไปว่าสาวคนนี้คือนักเรียนใหม่แต่ชายหนุ่มที่รู้ดีก็ได้บอกกับเหล่าเพื่อนว่าเธอคือเจียงวูซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้พวกเขาก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองระหว่างนั้นเจียงวูกับวูเป่ยก็ได้กลับมาติดต่อกันทางจดหมายอีกครั้งโดยที่หญิงสาวก็ยังคงใช้นามแฝงของตัวเองเช่นเคยเธอได้ขอโทษสำหรับการหายไปตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาและด้วยสิ่งนี้มันก็ทำให้ชายหนุ่มเริ่มมั่นใจว่านางฟ้าของเขากับเจียงวูคือคนคนเดียวกันจากระยะเวลาที่พวกเขาหายไปพร้อมกันและแล้ววันหนึ่งวูเป่ยก็ได้รวบรวมความกล้าเข้าไปถามเรื่องนี้กับเจียงวูอย่างตรงไปตรงมาแต่หญิงสาวที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้กล่าวปฏิเสธด้วยความประมาทในทันทีทำให้ชายหนุ่มจำใจต้องจากออกมาด้วยความผิดหวังและด้วยความผิดพลาดของเจียงวูในครั้งนี้มันก็ทำให้เธออยู่ไม่เป็นสุขหญิงสาวตัดสินใจลูบกำไลเข้าไปที่ห้องพักของชายหนุ่มอีกครั้งเธอได้เห็นเอกสารใบลาออกจากโรงเรียนพร้อมจดหมายที่ทิ้งไว้ให้กับนางฟ้าซึ่งลึกๆแล้วเขาก็รู้ดีว่าเธอคือใครแต่เมื่อถูกปฏิเสธเมื่อครั้งก่อนมันก็ทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจก่อนหน้านี้วูเป่ยต้องเผชิญกับปัญหาที่พ่อของเขาต้องติดคุกด้วยคดีบางอย่างบวกกับมรสุมมากมายที่ถาโถมเข้ามาจนทำให้เขาเองก็แทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแต่เมื่อเห็นว่าเจียงวูได้กลับมาและสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จากความพยายามของเธอมันก็ทำให้วูเป่ยได้เรียนรู้ที่จะสู้ต่อไปเขาเองจำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นและหวังว่าจะได้พบเจอกับเธอที่มีตัวตนจริงๆสักครั้ง ซึ่งหลังจากที่เจียงวูได้อ่านข้อความนี้จบลง เธอก็ไม่รอช้าที่จะกลับไปโลกปัจจุบัน เพื่อออกตามหาชายหนุ่มในทันที และก็ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไป เพราะในตอนนี้วูเป่ยได้นั่งอยู่บนรถไฟ เตรียมพร้อมที่จะย้ายจากไป แต่หญิงสาวที่ไม่ยอมแพ้ก็ได้วิ่งตามรถไฟที่กำลังจะออกจากชานชาลา จนเขาได้สังเกตเห็น พร้อมโบกมือเพื่อล่ำลาอย่างไม่คิดอะไร จากการที่ได้ถอดใจกับเรื่องความจริงที่อยากรู้มาก่อนหน้านี้ไปแล้ว เจียงวูที่รู้ดีว่าคงไม่ทันการจึงได้ใช้อิฐที่อยู่บริเวณนั้น เขียนเลขพายบนพื้นที่รู้กันระหว่างเขากับเธอ เพื่อแสดงตัวว่าแท้จริงแล้ว เธอคือนางฟ้าของเขา แต่กว่าที่ชายหนุ่มจะได้รู้ตัว รถไฟก็ได้เคลื่อนขบวนออกไปเสียแล้ว ส่วนเจียงหูก็ได้แต่ตะโกน เรียกชื่อวูเป่ยทั้งน้ำตา พร้อมโบกมือลาด้วยความเสียใจ และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เจียงหูที่วิ่งออกกำลังกายเป็นกิจวัตรก็ได้พบเจอกับป้าเก็บของเก่าคนเดิม ที่กำลังนั่งพูดคุยกับเด็กชายตุ้ยนุ้ยไร้ความหวังอยู่ข้างทาง ซึ่งมันก็ทำให้เจียงหวูได้มองเห็นตัวเอง ก่อนที่เธอจะตัดสินใจ ถอดกำไลวิเศษคืนให้กับป้า โดยเหตุผลที่ในตอนนี้เธอไม่ต้องใช้มันอีกแล้ว และคงจะดีอยู่ไม่น้อย หากมันได้ไปอยู่กับคนที่ต้องการมันจริงๆ ซึ่งป้าก็รับคืนมาด้วยรอยยิ้ม เธอได้เห็นแล้วว่า เด็กสาวผู้เคยหมดหวังและจมอยู่กับความทุกข์ได้เติบโตขึ้นอย่างสวยงาม พร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งที่คนอื่นขาดหาย จากการได้เรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเอง และถึงต่อให้จะไม่มีกำไลวิเศษแล้ว เธอก็ยังคงออกวิ่งต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่ย่อท้อ ด้วยความหวังว่าสักวันจะได้พบเจอกับความรักอีกสักครั้ง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ Sailorb Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ